วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ นี่คือเหรียญรุ่นที่สามนะฮะ รุ่นที่สาม นับจากรุ่นแรกนะฮะก็คือเหรียญพระพุทธเจ้าพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับ เป็นเหรียญยืนรุ่นสามนะฮะ เป็นวัตถุมงคลยุคแรกเริ่มเลยก็คือ ลำดับการสร้างลำดับสาม สร้างสรรค์ รุ่นนี้นะครับ ผู้สร้างสรรค์วัตถุมงคลรุ่นนี้ก็คือ ดอกเตอร์ปฐมพงศ์ครับณจำปาสักนะครับผมคิดว่า นี่คือ เนื้อหาการสร้างวัตถุมงคลชนิดโลหะของดอกเตอร์ปฐมพงศ์ ช่วงแรกๆเลยทีเดียวนะ เหรียญยืนค้ำไม้เท้านะครับซึ่งมีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ค้ำไม้เท้านะฮะคล้ายๆกับเหรียญหลวงปู่หกนะฮะ ด้านหลังเป็นยันนะครับยันครูฮะ พระเจ้าสิบหกพระองค์ฮะวัดพระธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เหรียญนี้มีสภาพผ่านการใช้งานมานิดหน่อยฮะแต่ว่าผิวอร่อยนะครับก็เลย นำมาแบ่งปันกันนะฮะ เป็นพระแท้รับประกันนะครับแล้วก็ สามารถตรวจเช็คได้เลย รุ่นนี้เนี่ย มี <coughs> รูปแบบน่าสนใจที่สุดนะฮะสร้างแค่ สองพัน เหรียญนะฮะ ฝาบาทหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญแล้วก็เนื้อเงิน สิบหกเหรียญสิบเก้าเหรียญนะครับ ทองแดง สองพัน นะฮะแล้วก็ไม่ค่อยเห็นมาหมุนเวียนเลยเป็นเหรียญที่หาชมได้ยาก นะครับเราก็แบ่งปันนะเราก็แบ่งปัน ในราคาที่ ตามความนิยมฮะของหายากครับไม่มีคำว่าถูก นะฮะ ยืนคำไม้เท้าให้ประคำนะครับแล้วก็มีมีรูปแบบการพุทธาภิเษกที่ พระธาตุจอมศรีฮะรุ่นนี้เสกที่พระธาตุจอมศรีเข้มขลังมากทีเดียว พระธาตุจอมศรีนี่อยู่จังหวัดสารคามนะครับ ที่เดียวกันกับ พื้นที่ที่ใช้ ปิดตาจินดามณีไปพลีมวลสารอยู่ที่นั่นนะ พระธาตุพระธาตุจอมศรีเนื่องจากผู้สร้างคนเดียวกันนะครับดอกเตอร์ปฐมพงศ์ณจำปาสัก สร้างเหมือนกันนะครับ ดอกเตอร์ปฐมพงศ์นั้นก็จะยุคแรกๆเนี่ยท่านโดดเด่นไปในทางพระผง สมเด็จศิลาแรงผู้ออกแบบ แล้วก็ นี่นะฮะ ปิดตาจินดามณี พระสังกัจจายวัดสันติวิหารนะแต่นี่คือเหรียญยืนฮะเหรียญยืนอิริยาบถนี้ ทีแรกเหรียญแรกๆก็คือรุ่นนี้เป็นวัตถุมงคลรุ่นที่สามผมจะพาดูรายละเอียดคร่าวๆครับเนื่องจากเหรียญนี้มีการใช้งานนะรายละเอียดก็จะ ค่อนข้างที่ดูยากนะ ผิวลุ้งธรรมดา ผิวอาการปกติ สวยมากนะครับ จะเขียนไว้ชัดเจนนะหลวงปู่ศิลา ด้านล่างเขียนชัดๆว่าหลวงปู่หินนะ มูลค่าหลักหมื่นสองหมื่นบาท แล้วแต่ความสวยงามเนี่ย รุ่นเนี้ย สวยจริงๆอะสามหมื่นนะครับ มูลค่ายังสามารถสัมผัสได้นะ นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ ที่มูลค่าเข้ามาก็ตามวาสนาครับ ของพวกนี้ ด้านหลังเป็นยันนะ ยันครู ก็มีรายละเอียดประมาณนี้พร้อมแบ่งปันนะฮะ วัตถุมงคลรุ่นนี้ สามารถโทรติดต่อตามเบอร์ที่ผมให้ไว้ได้ฮะ บนมุมนะ มุม มุมบนขวานี่แหละของหน้าจอนะครับ เหรียญพระเจ้าสิบหกพระองค์ เป็นเหรียญยืน เหรียญรุ่นสามของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ สร้าง สองพัน เหรียญนะ ยินดีแบ่งปันครับ มูลค่านั้น ไม่แพงฮะ ไม่มีคำว่าแพง